นกกางเขนบ้านสวยและเสียงเพราะมากๆ วันนี้มีแขกมาเยือนค่ะ นกกางเขนบ้านมาเยือนถึงบนบ้านเลยนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวผู้จะสีดำเข้มกว่านี้ค่ะเพื่อนๆ เขาจะมีกันสามตัวนะคะ ที่มาอยู่ที่สวนของโรสบ่อยๆค่ะเพื่อนๆ เคยเห็นตอนที่ลูกนกยังเล็กๆค่ะ เขาพากันมาดูแลแล้วก็สอนลูกนกหัดบินค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาทำเสียงดังกันมากๆเลยค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ ก็บินมาชนกระจกที่บ้านโรสค่ะ โรสกับสามีก็เลยเอาน้ำเอาอะไรมาให้นะคะ เผื่อจะช่วยได้บ้างค่ะ ที่แตะๆได้นี่คือเขาน่าจะกำลังมึนๆอยู่นะคะ แต่พอเขาคงรู้สึกดีขึ้นค่ะ เขาก็บินออกไปสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะ ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วค่ะเพื่อนๆ พอตอนเย็นๆค่ะ ตัวพ่อกับตัวแม่ก็จะกลับมาที่บ้านโรสนะคะ เขาจะมาหลับพักผ่อนตามมุมต่างๆนอกบ้านค่ะ มุมใครมุมมันนะคะ พอมาถึงก็จะมาทำเสียงดังนะคะ อยู่แถวบริเวณสวนค่ะ กระโดดไปกระโดดมาแล้วก็ทำเสียงดังๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็กลับเข้านอนค่ะ